นี่ก็จะเป็นวันที่2นะครับ ที่เริ่มทำการรักษา นะครับ กับโรคจุดขาวนะครับ วันนี้ปลากินอาหารได้แล้วนะครับแล้วก็ ว่ายนะครับออกมานะครับ แต่ ตัวเมียหาย นะครับหายก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ก็บางลงแล้วครับ จากเมื่อวานที่ค่อนข้างที่จะเยอะที่ตรงหัวนะครับ ก็น้อยลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกโรคจุดขาวเจอไวรักษาได้นะครับปลาเราจะได้ไม่เสียไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้หัว drop ลงไปหน่อยนะครับ ก็ปกตินะครับวันนี้ผมก็ถ่ายน้ำออกใหม่นะครับวันที่2นะครับถ่ายเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ แล้วก็หยอดยาลงไปนะครับแก้จุดขาวนะครับ อาหารก็ ให้ปกติได้นะครับแต่ควรลดปริมาณลงเล็กน้อยนะครับ จากที่น้องเคยกินกันนะครับ กลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวรอให้หายสนิทก่อนนะครับผมคาดว่าอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 4-5 วันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับบ้านใครมีฮีตเตอร์ก็สามารถใส่ได้นะครับช่วยปรับอุณหภูมิน้ำให้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ อย่างวันนี้อากาศก็สวิงอยู่นะครับช่วงเช้าค่อนข้างจะอากาศเย็น พอตกกลางคืนมาก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ ปริมาณยาก็เหมือนเดิมครับ1หยดต่อน้ำ10ลิตรนะครับ1หยดต่อน้ำ10ลิตร ยาแก้จุดขาวครับ ไบโอเคนอกนะครับหรือว่าบางคนเรียกสั้นๆไบโอนอกครับ ก็กลับมาโอเคแล้วครับค่อนข้างที่จะว่ายแล้วก็ ไม่หลบตามมุมตู้แล้วครับ สังเกตจุดบนหัวนะครับ เริ่มน้อยลง เมื่อวานค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้นะครับสำหรับจุดขาวๆเล็กๆบนหัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีปลามาลงใหม่เพิ่มนะครับ เลี้ยงแค่2ตัวก่อน ยังไงเดี๋ยวมีปลาลงเพิ่มครับ สำหรับท่านใดที่สนใจปลานะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าปลาหมอสี Flower Horn นะครับ เน้นนะครับ Flower Horn เดี๋ยวจะหามาให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเกรดอาการกันไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ